ไปดูเมียนมากันบ้างนะคะผู้ชมพื้นที่ที่สู้รบอย่างดุเดือดมาโดยตลอดตั้งแต่มีสงครามกลางเมืองมาแล้วณเวลานี้เนี่ยพื้นที่นี้นะคะให้ความสนใจไปที่รัฐฉานทางตอนเหนือซึ่งมีกองทัพโกก้างมีฐานที่มั่นอยู่ที่นั่นแล้วก็ยึดได้หลายเมืองสำคัญด้วยกันแต่ล่าสุดนะคะกลุ่มอาสาสมัครในเมียนมาค่ะออกมายืนยันแล้วนะคะว่ารัฐบาลทหารเมียนมาเปิดปฏิบัติการทิ้งระเบิดใส่พื้นที่สู้รบในรัฐฉานเพื่อจะตอบโต้กองกำลังกลุ่มติดอาวุธชาติพันธุ์แล้วเหตุการณ์นี้เนี่ยทำให้มีพลเรือนเสียชีวิตไป5คนขณะที่ทางฝั่งของกองกำลังชาติพันธุ์เนี่ยนะคะก็ออกมารายงานค่ะว่าตอนนี้พวกเขาเข้ายึดด่านหน้าและฐานทัพหลักของรัฐบาลทหารเมียนมาในรัฐฉานเนี่ยอย่างน้อยนะตอนนี้ได้แล้ว300แห่งค่ะ เมื่อวานนี้ค่ะสำนักข่าวอิรวดีของเมียนมารายงานว่าองค์กรสตรีตะอางนะคะเปิดเผยบอกว่าเมื่อเวลาประมาณเที่ยงคืนของวันพุธตามเวลาท้องถิ่นรัฐบาลทหารเมียนมาส่งเครื่องบินรบโจมตีทางอากาศถล่มเมืองน้ำคำซึ่งตั้งอยู่ในรัฐฉานเพื่อตอบโต้การเข้ายึดฐานทัพหลักของกองทัพปลดปล่อยแห่งชาติตะอาง ซึ่งนี่ก็เป็นหนึ่งในกองทัพพันธมิตรพารดรภาพจากเหตุการณ์นี้ส่งผลทำให้มีพลเรือนเสียชีวิตอย่างน้อย5คนรวมไปถึงเด็กผู้หญิงวัย5ขวบแล้วก็มีคนได้รับบาดเจ็บอีก4คนในจำนวนนี้นะคะเป็นเด็กวัย6ขวบ การโจมตีครั้งล่าสุดนี้ค่ะเกิดขึ้นหลังจากที่รัฐบาลทหารเมียนมาทิ้งระเบิดน้ำหนัก500ปอนด์หรือกว่า220กิโลกรัมใส่หมู่บ้านทับเปียะในเมือง หลาเซี่ยวนะคะจนทำให้มีผู้หญิงเสียชีวิต2คนแล้วก็บาดเจ็บอีก2คน ขณะที่สถานการณ์การสู้รบระหว่างกองทัพเมียนมาและกองทัพปลดปล่อยแห่งชาติตะอาง ขออภัยค่ะในพื้นที่เมืองน้ำคำเนี่ย ต้องบอกว่ายังดุเดือดนะคะแม้ว่าเมื่อ7 พฤศจิกายน
Tiau camp chu an la fel a tihianin an hal vek a mipui sipai ten
ที่ผ่านมาเนี่ย กองทัพปลดปล่อยแห่งชาติตะ อางสามารถเข้ายึดครองเมืองน้ำคำได้แต่ว่า
an hal vek a sual sipai an tlan chhe vek a ni
ยัง เหลือฐานที่มั่นแห่งสุดท้ายของทหารเมียนมาอีกหนึ่งแห่งที่
an tlan chhe vek a
ตกอยู่ภายใต้การแย่งชิง
an camp chu la tawh mahse.
ทีนี้นับตั้งแต่ต้นเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะหลังกองกำลังฝ่ายต่อต้านรัฐบาลทหารประกาศเริ่มปฏิบัติการ Operation 1027 ฐานทัพสากันทิศซึ่งเป็นฐานแห่งสุดท้ายของทหารเมียนมาในเมืองน้ำคำถูกกองทัพปลดปล่อยแห่งชาติตะอางโจมตีอย่างหนักหน่วง และวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาเพียงวันเดียวค่ะมีรายงานว่ารัฐบาลทหารเมียนมาทำการโจมตีทางอากาศและปืนใหญ่หลายสิบครั้งแล้วก็มีการทิ้งระเบิดสารเคมีในระหว่างการสู้รบด้วย แต่ว่ากองทัพปลดปล่อยแห่งชาติตะอางเนี่ยนะคะระบุบอกว่ากองทหารของพวกเขาเนี่ยเข้ายึดครองฐานทัพเผด็จการทหารได้เพิ่มอีกอย่างน้อย3แห่ง การรุกต้านรัฐบาลทหารเมียนมาของกลุ่มดังกล่าวในรัฐฉานค่ะส่งผลทำให้จนถึงตอนนี้นะคะกลุ่มนี้สามารถยึดฐานทัพทหารในเมืองน้ำคำไปได้แล้วมากกว่า55แห่ง และนับตั้งแต่ที่กลุ่มพันธมิตรภารดรภาพนะคะประกอบไปด้วยกองทัพโกก้างหรือ MNDAA กองทัพตะอาง TNLA และกองทัพอารักันหรือว่า AA ค่ะรวมตัวกันภายใต้ชื่อ Three Brotherhood Alliance เปิดปฏิบัติการ 1027 ไปก็เข้ายึดครองด่านหน้าและฐานทัพหลักของรัฐบาลทหารเมียนมาในรัฐฉานได้ทั้งหมด 300 แห่ง ขณะที่ผู้นำกองทัพปลดปล่อยประชาชนเมียนมาหรือว่า BPLA นะคะซึ่งเข้าร่วมทัพกับกลุ่มพันธมิตร3พระดอนภาพย้ำบอกว่าปฏิบัติการ 1027 เนี่ยจะไม่ได้จำกัดแค่รัฐฉานเท่านั้นแต่ว่ายังตั้งเป้าขยายการรุกต้านเผด็จการทหารไปถึงใจกลางเมียนมาด้วย นับตั้งแต่ปฏิบัติการ 1027 เริ่มต้นขึ้นนะคะรัฐบาลเอกภาพแห่งชาติหรือว่ารัฐบาลเงา NUG รายงานว่ากองทัพเมียนมาได้ตอบโต้กลับด้วยการโจมตีชุมชนของพลเรือนส่งผลทำให้มีผู้เสียชีวิตแล้วอย่างน้อย 309 คนและบาดเจ็บ 413 คนนอกจากนี้เนี่ยยังพบการโจมตีด้วยกระสุนปืนใหญ่และการโจมตีทางอากาศตามอำเภอใจในพื้นที่ทางตอนเหนือของรัฐฉานจนฆ่าชีวิตพลเรือนไปแล้วอย่างน้อย 100 คนและบาดเจ็บอีก 160 คนค่ะ